แคบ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 หมูอู้หูอร่อยจังแค่เห็นแคบหมูก็รู้ว่ากรอบเห็นคุณแล้วชอบก็รู้ว่าเนื้อคู่
ฮันเน่เออสดชื่น
อามันเคี้ยวครับวันนี้คุณมีเงินทุนน้อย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 แค่สี่ร้อยบาทก็สามารถเอาไปทำอาชีพได้กำลีกำไรเกินเท่าตัวกับเมนู
แคบหมูผัดพริกเกลือ
แต่วัน
เกลือ
แต่วันนี้เราไม่ได้ทำมาขายแต่เราจะนำไปแจกฟรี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 
มันหมูไม่รู้เป็นอะไร มันหมูหกกิโล
หกกิโลสามร้อยยี่สิบสี่บาท
หันหันหันละมาหัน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 
โอ้ซิงเกิลใหม่
โอ้โหนี่ครับทั้งหมดเต็มหม้อเนี่ยคือ
หกกิโลเฮ้ยระวัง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 อะไรอะ
ระวังหก
อ่าระวังหกหกไปเลย
กระทะลงไปเลยนี่
ขั้นตอนต่อไปเราแกล้งทำหกลงไปในกระทะเสร็จแล้วเทน้ำลงไปเลยห้าร้อยมิลลิลิตรนี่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 ต่อไปรักเราอย่าให้เร็วลาแต่เราต้องโรย
โรยเกลือลงไปเลยนะโอ้โหโรยเกลือนะ
ช้อน
สองช้อนโต๊ะนะ
ใส่ลงไปนี่คือประมาณว่าหนึ่งบาทงานนี้ต้องคั่ว
คั่วเลยโอ้โห คั่วไปเลยดิครับโอ้โห
คั่วแบบไปเรื่อยไปเปื่อยนะใบไม้ยังมีเปลี่ยนสีแต่หมูนี้ยังมีเปลี่ยนไป
ฮันแน่โอ้โหอันนี้มันเริ่มเปลี่ยนสีเพราะมันรีดน้ำมันออกมารีดออกมารีดออกมารีดให้มันกรอบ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 ไปเลยนะโอ้โห
นวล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 
นวลนวลเต็มกระทะแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปพักนะ
พักก่อน
พักก่อนแม่บอกให้พักหมูก่อนก่อนนะ
นี่คั่วให้มันกรอบๆอย่างนี้เลย
กรอบอย่างนี้เลย
แล้วน้ำมันหมูนี่ได้น้ำมันหมูมาดีนักแลโอ้โหรอบแรก
รอบแรกนะอ่าเรายังมีรอบต่อไป
อ่า
coming soon
อ่านะกระเทียมครึ่งกิโลสามสิบห้าบาทเตรียมกระทำ
ตำกระเทียมไปโปรยไปโปรยลงครกกันเลยนะ
แล้วทำไงครับ
แล้วก็โป๊กโป๊ก
โป๊ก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 จำไว้ให้ดีจำไว้ทำไมอ่ะ
จำไปเจียวนะพริกแดงครึ่งกิโล
สี่สิบบาทแล้วเราทำไงซอยซอยซ
อยละมากันซอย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 ยิบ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 เลยนะครับโอ้โห
แล้วบอกเลยว่าบ้านผมมันมีหลายซอยเมื่อไหร่คุณจะลงมาสักทีฮะแน่ผักทีหนึ่งกรัมยี่สิบบาทเอาไป
ซอยน้ำซอยจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนซอยแห่ไม่ต้องสั้นมากนะครับ
อ่าซอยแบบนี้แหละ
อ่าแบบนี้เลย
ทำให้ดูแล้วนี่
ทำให้ดูเลยเห็นเห็น
ซอยผักผักชีซอยไปแล้วแต่บ้านคุณอยู่ซอยไหน
ฮันแน่
โอ้ว่างๆก็ไปหาซะหน่อย
ฮันแน่โอ้โห
น้ำมันหมูตรงนี้เขาเรียกว่าดีนักแลเราจะนำไปเจียว
กระเทียมนะอ่าแค่นี้พอนะอ่ามา
สีสวยนะ
สีสวยสวยสวยเลยมาอ่ะ
ฟึมกระเทียมเจียวไปเลย
โอ้ หอมหอมเลย
โอ้โหกระเทียมเอาไปเจียวรักเธอคนเดียวเอาใจไปให้ฮันแน่
นั่นแหละโอ้โหเดี๋ยวเรามาเอาขึ้นได้เลยนะนี่โอ้โห
โอ้ยหอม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 โอ้ยดีนักแล
หอมหอมหอม โอ้โหคุณดูนี่ ดีนักแลนี่ความกรอบนะ
หอมกรอบ้
โอ ยด
ดีนักแล
ีนักแล โอ้เอาน้ำมันที่เราเจียวหมูไว้เนี่ย ลงเทลงเลยเอาไว้นี่จะเอาไว้ทอดหมูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่า
อ่าทอดหมูได้แต่อย่าทอดทิ้งกันฮะ
อ่า ฮันแน่
น้ำมันร้อนแล้ว
หมูลงไปเลยกวนแล้วกวนกวนแล้วกวนกวน
ไป กดแล้วกวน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 เข้าไปกวนเข้าไปกวนเข้าไปแล้วเสียงที่เราได้ยินนี่คือเสียงไม่ใช่เสียง
กวนเข้าไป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 
ไม่ได้เสียงดังเก็บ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 แต่เสียงมันดังกรอบโอ้โห
กรอบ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 เลยนะโอ้โหโอ้โห
มาดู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  นี่แล้วตอนนี้พูดเลยว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดคือช่วงอะไร
อ่ะ ช่วงขาขึ้นไงครับนี่โอ้โห
อุ้ยเอาขึ้นแล้วเพราะว่ามันกรอบแล้วเอามาโอ้ยค่อยๆ
มันกรอบแล้วโอ้โห
slow มา slow มา slow มา
อ่ะสโลว์สโลว์มาอ่ะมานี่
slow มา slow มา slow มาเอาเอาอืมโอ้โหแล้วคุณฟังเสียงอาม
คุ้ม อ่ะโอ้โห
โอ้โห
ดีนักแลนะโอ้ย
โอ้โห สุดยอดช่วงขาขึ้นแล้วคุณฟังเสียงคุณฟังเสียงคุณฟังเสียง
นี่ ช่วงขาขึ้น นี่
โอ้โหแล้วคุณฟังเสียง
โอ้โห
นี่อามตรงนี้เขาเรียกว่า
โอ้โห โอ้โหกรอบกรอบนะ
โอ้ โหสุดยอด
โอ้โหใส่พริกลงไปครับนี่โอ้โห
ปึ้ม ตามด้วยตามด้วยกระเทียมโอ้
ตามด้วยกระเทียมเลยอ่ะ โอ้ยปรุงรสด้วยน้ำตาลสามช้อนโต๊ะนะครับอ่านี่
หนึ่งบาทสองบาทนี่แหละอ่า
อ่าใส่ไปครับอ่าผงปรุงรสครับหนึ่งช้อนโต๊ะอ่า
หนึ่งช้อน ตีไว้ซะว่าสองบาท
ผัดเข้ากันเลยนะครับคั่วให้เข้ากันเลยนี่เราคั่วให้เข้ากันเลย ช่วงตอนทำเนี่ยครับใช้ไฟอ่อนนะครับอ่าใช้ไฟอ่อนนะไม่ต้องใช้ไฟแรงคั่วให้แค่หอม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 เฉยๆนะครับอ่า
อ่า แล้วบอกเลยว่าหลบหน่อยพระเอกมาพระเอกมาแล้วเอาไปเล
อ่าพระเอกมาแล้วโอ้โห มาเลยครับอ่ามา
ย พระเอกไป
อ่านี่ครับเทลงไปเลยนะอ่านี่เทมาเลยโอ้โหเสียงครอบนะ
หูเสียงกรอบอาม หู
นี่โหลงไปเลย
แล้วตอนนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทำไร
ทำอะไรโอ้โหนีู่
ห ย
คั่วดิครับคั่วเข้าไปนะครับคั่วเข้าไปอ่าคั่วเข้าไปนะอ่านี่นี่คั่วเข้าไปเลยโอ้โห
โอ้
คุณฟังเสียงมันดิครับนี่นี่ฟังเสียงมันดิครับโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยผมได้ยินเป็นเสียงว่าไงรู้ป่ะ
เป็นไงครับ
กรับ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 เออ
โอ้โหก็กรอบก็กรอบก็กรอบอ่านี่โอ้โหนี่
เมนูนี้ใครอาจจะยังไม่เคยกินต้องลองนะ
อ่าต้องลองนะอ่านี่โอ้โห
อ่า
เอ้า
เสียงมันเป็นไงกบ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 แล้วนี้มันขาดสีสันไหมขาดไหมลูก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 
แดงๆ
เพราะฉะนั้น
เติมความสดชื่นให้กับสีเขียวของใบผักชีโอ
ไป้
ยลงไปเลยนี่อ่า
โอ้ ยมันหยุดอยู่ได้หยุดได้ไหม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 
โอ้โหโอ้โหโอ้ โห โอ้ ไม่ได้โอ้โอ้
หยุดได้ไหมหยุดได้ไหมหยุดได้ไหม
โอ้โอ้
หยุดไม่ได้
อยู่ไม่ได้ครับ
ทำไง
ครัวต่อโอ้โห
โคตร
สุดยอดน่ากินมากลงเทลงถาดนะ
ลงเทลงถาดลงเทลงถาด
เโอ้โห
ขายลมเพลมพัด
อ่า
แต่เราทำไมลง
เราเอาลงเทลงถาดนั่นนะ
ฮ่าแน่โอ้โห้
โอ
อุ้ยอุ้ยอามน่ากินมาก
ยดูดูดิ โอ้ย
โอ
โอ้้
ย
ย
สุด
โอ้
ยอด ขั้นตอนต่อไปคือ
เด็ดพริกหลังบ้านอ่ะโอ้โห
ฟึม
อ้าวโอ้โหนี่ทำไมครับ
เด็ดทำไมรู้ไหม
เด็ดให้แม่ด่า
อันนี้นี่คือเราใช้นี่เลยครับพริกอะไรครับเฮ้ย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 อะไรครับ
โอ้ อัน พริกลูกโดดครับโอ้โหลูกโดดมาอันนี้ครับลูกโดดโรยลงไปเลยอย่างนี้
ลูกโดดไปเลยครับ อืม
โอ้โหโรยลงไปอย่างนี้เลยนะ
โอ้ย สุดยอดอันนี้แล้วลูกโดด
นี่โอ้โห อันนี้แหละโดดของจริงเคี้ยวไปเนี่ยโดดพับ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 เลยแหละผมบอกให้
ดีนักเลยอ่ะ โอ้ โรยหมดเลยที่พริกที่เราของแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะบ่น
อ่า
เราเอาไปล้างน้ำก่อน
เอาไปล้างน้ำก่อนนะ
อ่าเราพริกของแม่ไปล้างน้ำก่อนแล้วเราก็ปักไว้ข้างบน
อันนี้ ให้โปรโมชั่นวางบนเลย
เออนี่ของแม่
อ่าวางบนเลยอ้าวนี่
อ่านี่ไป
นี่นี่เลยให้คุณเลยผมให้คุณเลยพร้อมลูกโดดนี่
โอ้ ย กูเอา เอาพริกของแม่มาให้ผมด้วยเหรอ
อ่าให้คุณด้วยโอ้โหนี่พอไหมเนี่ยเอา
พอแล้วโอ้โหน่ากินนะ
เอา นี่ ตาไปของผมบ้างดิ
ไปครับขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือ
หูยฮะเนี่ย หูยฮะเนี่ย
อะไร กินเออโอ้ย
โอ้โหกินดิโอ้ยไม่ได้กินเลยโหอาหารอร่อยนะ
อะไรกินกัน
เอากินก่อนเอาโอ้โห
เออ เฮ้ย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 เพียวเพียวก่อนเพียวเพียวเออดูความกรอบเช็คกรอบก่อน
เดี๋ยวเอาเพียวๆก่อนขอขอเพียวๆก่อน อ่ะเช็คก่อนอ่ะ
เออเช็คกรอบก่อน
โอ้มา
อือหือ อือหือ
อือหือ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ทำไม
โอ้โห
ทำไม
โอ้โหลูกโดด
โอ้ลูกนอน
โอ้โหเอ้าทำไมคุณไม่โดดอ่ะ
ผมเป็นพ่อแล้ว
นั่นแหละ มีลูกยัง
ยัง
โอ้โหแล้วคุณมีลูกยังไม่มีลูกเป็นพ่อคนได้ไง โอ้โห หืม
หืมดีนักเลย
ดีนักเลยมันเผ็ดกำลังดีเลยรสชาติกลมกล่อมหวานนิดๆมันไม่เผ็ดมันเผ็ดกลมกล่อมแล้วก็
อืม
หอมกระเทียมเทียว
อืม
กรอบของตัวหมูกรอบ
อืม
อือหือ
หยุดได้ไหมหยุดได้ไหมหยุดได้ไหมหยุดไม่ได้ทำไง
กินต่อโอ้โห
กินต่อดี
อือหือ
เออมันกรอบนะถ้าเรากินถ้าเอาไปกินเล่นๆเนี่ย ผมว่าเพลิน
เพลินเลย
เออ
อือหือ
อยู่บ้านดูรายการเอิร์ธอาร์ม
ดูเอิร์ธอาร์มเพิร์ดเฮ็ด
สูตรสร้างอาชีพ
เฮ็ด Tagple ดีนักเลยโอ้โหผมบอกเลยมันเฮี้ยวนะโอ้โห
โอ้โห กดเทินเลย
มันเฮี้ยวนะโอ้โห
อื
อือหือ
อ หือ
อือหือ
เอิร์ธอาร์มอะไรเนี่ย เอิร์ธอาร์มอะไรเอิร์ธอาร์มเจริญอาหาร
เอิร์ธอาร์ม สด
สดชื่นมันเคี้ยวสดชื่นมันเคี้ยว
โอ้โห
วันนี้นะครับต้นทุนแค่สี่ร้อย
อ่ะ อ่ะ
เอาไปขายนักส่งเหลือยี่สิบบาท
อ่ะโอ้โห
กำไรเกินเท่าตัวแต่วันนี้เราไม่ขายนะทำไปแจกฟรีเอ้า
ฟรีโอ้โหมาพอดีเลยโหมาพอดีเลยอ่ะ
นี่วนมาพอดีเลยครับสวัสดีครับแคปหมูผัดพริกเกลือเอากี่ถุง
เกลือ อ่า เอากี่ถุง
ถุงเดียวไม่พอหรอกมันอร่อย
อร่อยขอให้เด้อทำอะไรก็ให้รวยๆมีโชคมีลาภมาค้าขึ้น
อ่ะ
อ่
ครับ
ไปไหนก็ให้มีชื่อมีเสียงเนอะ
า อ่าขอบคุณครับมอกมอกเรามากันบอกบอกบอกบ้านนี้เอ้าสวัสดีครับ
ครับผมครับ มีจันโบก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  อันนี้ เอารถมานี่
แคบหมู
เอาไปกินกินกับกินเล่นได้
คั่วพริกเกลือ
มีโชคมีลาภ
ขอบคุณครับ
เออ
หวย
อ่าขอบคุณนะ
เออ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ต้องชิมเลยจะชิมเลยไหมล่ะ
อืมอร่อย
อ้าน่ะมันเคี้ยวไหมมัน
เอ้า อ่ะ
มันเคี้ยวไหมกินแล้วมันเคี้ยวไหม
อ่ะ
มันเคี้ยวโอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะ ขอบคุณครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปครับสวัสดีครับ
อร่อยมากเลยฮะจริง
ครับผม
อร่อยมากเลยอร่อยจริงๆนี่
อร่อยเลย
การที่มีคนโบกเราต้องไปยังไง
เราก็ต้องโยกไปหาเขา
เจอหน้าเอิร์ธอาร์หัวเราะกิ๊กกัก
อ่ะ
โบกเหรอเขาทำให้มันเสมอกันเหรอ
อ่ะ
อะไรก็ต้องทำให้เสมอนะ เหมือนผมรักคุณเสมอ
นั่นแหละ
เหนื่อยไหมทำอย่างเงี้ยเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เพราะฉะนั้นเรามีกำลังใจมาให้
เออเรามีกำลังใจอ่ะ
มอบกำลังใจให้เขา
คนละถุงเลยอ่ะ
คนละหนึ่งถุงเอา
เออ เอา
ไปเชิญ
เอาเอาไว้ชิมกินกับกินเล่นกันนะ
นี่นู่นนู่นด้วยนู่นด้วย
คนละถุง
คนละหนึ่งถุง
คนละหนึ่งถุงเลยอ่ะครับผม
อ่านี่อิ่มเลยก็ดี
อ่ะนู่นด้วยนู่นด้วย
อุ้ยนี่ เอฟ ซี เพจเหรออุ้ยบ้าน เอฟ ซี เพจ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาของกินมาฝาก
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
แปดสิบห้า
โอ้โหแปดสิบห้า
แปดสิบห้านะ
คุณกล้าแจกเหรอ
ให้
อย่างนี้เคี้ยวเคี้ยวไหวไหม
ลูกเขาไปแล้ว กากหมูไหว
อย่างเงี้ยไหว
เฮ้ย
เรายังสู้นะ
ยังสู้นะ
สวัสดีครับ
ครับ เอามาฝาก
เงินทองไหลมาเทมาเยอะๆให้ทำงานดีๆ
ครับ
ให้เงินทองไหลมาเทมาเยอะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ
ไปก่อนนะ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับ
ไว้แล้วนะเอาขนมทำขนมมาฝากฝาก
แล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเอาอะไรที่มันเป็นแบบ
นุ่มๆ
ถ้าทำนุ่มๆอ่ะเดี๋ยวมาฝากให้
เลย อ่าเดี๋ยวเอาขนมมาฝาก
นะ
อ่า
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนครับผม
ๆ สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อ่ะแล้วนี่เขาเดินมาแล้วเราจะไม่แจกเหรอ
เอาแจกดิ
เออบ้านอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างในได้ยินเสียงก็เลยมาหรือว่าไง
สวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับขอแข็งแรงนะ
ครับ
อ่ะไปต่อ
เมื่อวานก็ด้วยที่เด็กงูกระดง
เมื่อวานก็ดู
ไปไปเก็บผัก
อุ้ยดูโหดูหมดเลย
อ่ะ
นี่ เอฟ ซี เรานะครับเพราะฉะนั้น
เอฟ ซี
เอฟ ซี เราขอทำทำงานอะไรก็ทำยังมีความสุขใช่ไหมทำไปยิ้มไป
สดชื่นมันเคี้ยว
ไปดีกว่า
ไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ฮันแน่
โอ้โห
นี่ อะไรนะว่าไงนะทำอะไรก็ต้องให้สดชื่นนะเคี้ยวเอาไปได้ยังปลานะปลาไม่ได้เหรอปลาไม่ได้เลยเอาเอาหมูหมูแคปหมูพริกเกลือไปเลย
อ่า
ได้แล้วอันนี้คือกับข้าว
เอาข้าว
ดีนักแหล่ไปก่อนนะครับพี่
ไปครับ
ขอให้หาได้นะ
เอออ้าวเอามาแจ้งนะ
เอามาแจก
ครับ
ฮะ
เออจะแอม
อ่า
เออสดชื่น
อะไรครับ
ได้ได้โอ้
ได้เอฟ ซี ทุกวันเลย
อ่า
ดูแลดูทุกวันอ่าดีครับ ครับครับ อันนี้คนละทุ่งคนละทุ่ง
คนทุ่งคนทุ่งเลยนะ
อ่าไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันขอ
มันเคี้ยวตะโกนพร้อมกันสามสี่
ชื่นมันเที่ยว
ครับครับ
เออ เอฟ ซี
มา
อ้าวครับ
ทองนะขอให้มีกินมีใช้อย่าได้อดได้จนนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เจอตัวจริงวันนี้
อ่า
เต็มเต็มเลยเนี่ย
มีความสุข มีความสุขนะไม่ใช่มีความสุขเพราะเรา
มีเป็นฟาร์ม
มีเป็นฟาร์มจริง ๆ เพราะว่าความสุขที่แท้จริงคือ
การให้นะครับ
แล้วผมพูดเลยว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ไหน ไม่ต้องขับรถไปนู่น
ไม่ต้อง
ไม่จำเป็นเลย
อ่า
ไม่ต้องไปที่ไหนไกล
ใช่ครับ
ไม่ต้องขึ้นเครื่องบินไปไม่ต้องขับรถไปไม่ต้องขับเรือไปเพราะมันอยู่ที่หัวจิต
อ่า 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 อยู่ที่ หัวใจ
ของเรานะครับแค่เราพอดี
ใช่ครับ
แค่เราพอใจอยู่ตรงไหนก็สดชื่นนะ
อ่า อยู่ตรงไหนก็มันเคี้ยวนะ
สดชื่น
มันเคี้ยวนะ
สดชื่
มันเคี้ยวนะ
น ชีวิตคนเรานะครับเรียบเรียบง่ายๆ
โอ้โห อ่ะ ใช่แล้ว
ทำชีวิตให้มันเรียบเรียบง่ายๆ
ครับ
ทำกิจกรรมให้มันเข้าจังหวะกับลมหายใจ
อ่า
เวลาคุณทำอย่างนี้คุณมีความสุขไหม
มีความสุขมากเลยครับ
ทำอะไรทำไปให้มีความสุข
ใช่
อย่าไปเดือดร้อนใคร
อ่า
อย่าไปคิดถึงไม่ต้องไปจมกับอดีต
ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต
อ่า
อยู่กับปัจจุบัน
ใช่แล้ว
หรือปัจจุบันทำให้ดีที่สุด
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ทำตอนนี้ให้ดีที่สุดคิดดีทำดี
มองแต่สิ่งดีๆครับ
ชีวิตเราก็จะสดชื่น
มันเคี้ยวนะ
ใครอยากติดตามรายการเอิร์ธอาร์มสูตรสร้างอาชีพมีที่เดียวในโลกที่
Facebook YouTube Tagple ครับ
มีที่เดียวในโลกถ้าอยากเจอเอิร์ธอาร์มนะมีที่เดียวจริงๆ
อ่า Facebook YouTube Tagple ครับ
สำหรับวันนี้
บายบาย
สดชื่น
มันเคี้ยว
แคบหมู
คั่วเกลือ
สดชื่น
มันเคี้ยว
แคบหมู
คั่วเกลือ
แจกหมดแล้ว
หมดกลับบ้านโอ้โห